โอเคครับ สวัสดีชาวไลน์เกมเศรษฐีทุกคนอยู่กับผมออสตาเกม โอเค ขออนุญาตเพิ่มเสียงนิดนึงชอบเลือนตลอดเลย โอเค วันนี้ลิ้นพันกันนิดนึงเพราะว่า อืม เป็นร้อนใน <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยววันนี้มาเปิดลูกบาศก์เออ อีเวนต์ใหม่ เกือบจะหลุดปากไปแล้ว อีเวนต์ลูกบาศก์ในตำนาน ในตำนานพระ เออ ไอตอนนี้ เอ่อ มีเซต ultimate ด้วย สามตัวนี้ S บวก จะได้รับ ห้า เอ็ม ทอง กว่าจะได้นี่ ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนี่นั่นเนี่ย ตัวนี้เนี่ย ตัวนี้อีก เราต้องมา เออ ก็ต้องมาไอ้นี่อีก ผมนี่คงไม่ได้แล้ว โอเค เดี๋ยววันนี้ผมอย่างที่ค้างคากันไว้ ผมมาเปิดลูกบาศก์แตงโมดูซิว่าเราจะได้อะไร ความหวังของผมก็คือน้ำหอมหลากสีครับ เพื่อนๆเนาะ น้ำหอมหลากสีเราจะได้ไหม หมุนไปเลย ถลงไป ถลงไป โอเค เหลือนิดเดียวเอง ลุ้นกันพระเจ้าจอร์จ ลูกข่าง <laughs> มาทำไม ลูกข่าง ลูกครอง คนอื่นเขาเปิดลูกบาศก์ตำนานกันเราเปิดลูกข่าง สูงเพื่อนลัง เอส กับ เจ็ดสิบ เพชร อืม เดี๋ยวยังไง เดี๋ยววันนี้ผมก็ถลุงให้เพื่อนๆดูสักนิดนึงก็แล้วกันเนาะ อันนิดนึงพอ ชุดการ์ดพรีเมียมบวกสิบ อ๋อ ไหนๆก็ไหนๆละ อ่ะ ลูกบาศก์ลายมึงมีไหน อ๋อ ลูกบาศก์ลายนี่ไง ลูกข่าง เอาทำไม ประกันคา เอส โอเค เปิดไปเลย มาริโอโน ถูกเปล่า ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วย ที่ข้างหลัง เอส ก็เก็บไว้ทำไม ส่งไปเลยเพื่อนๆ เรามันคนไม่ชอบเก็บอยู่แล้ว ชอบลุย ชอบลุย เพื่อนๆหลายๆคนถามว่าเพชรผมมาจากไหนนะ หลายคนสงสัย เอ๊ะพี่พี่ ทำไมเออเพชรเดี๋ยวก็เพชร เพชรพี่ขึ้นเป็นหลักร้อยละ เดี๋ยวก็มีเป็นหลักร้อยละ คือผมก็ไม่มีอะไรมาก ผมก็ทำตามอีเวนต์อะไรพวกนี้แหละ ซึ่งมันก็ได้ ได้ A บวกด้วย A บวก A บวก ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย โอเค ลูกบาศก์ลาย แปดสิบ โอเค เปิดอีกครั้งหนึ่ง โอเค ลุ้นก็ ลูกบาศก์ลาย บากลาย บากลาย เพชรเจ็ดสิบ โอเค อย่างน้อยก็คุ้มอยู่แหละ มี มีเพชรไปเปิดให้เพื่อน ให้เพื่อนๆดูกันละ เปิดเรื่อง เอ่อ ไอ้นี่ไง ตรงนี้ไง ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนก็อยากได้ เอ่อ ไอ้นั่นเนาะ สองร้อย อ่ะ ดูซิว่ามันจะได้สักกี่ลูก สอง สาม สี่ สองลูก <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปขายกัน อืม เอ่อ การ์ด character สิ ล่าสุด ล่าสุดอยู่ตรงไหน สอง อ้าว ขายการ์ดนี่หว่า แล้วมันกดตรงไหนวะเนี่ย มองไม่เห็นเลย ขายการ์ดอยู่ตรงไหน ตรงนี้ ล่าสุด ล่าสุดสิ เออ ชื่อขึ้นละ ขายไปขายไปแล้วขายไปแล้ว รอลุ้นกันดีกว่า คือมันก็ตามจำนวนเวลาครับเพื่อนๆนี่ครับ โอเค เก้าชั่วโมงก็คือ สิบ เอ็ม ทองเหลือเหลือห้าเหลือ หนึ่งหมื่น เพชรเออ แปดชั่วโมงก็ได้สามตัวนี้เจ็ดชั่วโมงก็ได้อันนี้ที่เหลือก็ประมาณอย่างนี้ สี่ชั่วโมง สามชั่วโมง <laughs> คงไม่ต้องสืบเรื่องราวสืบอะไรมากมายแล้วล่ะ โอ้ต่ำกว่าต่ำกว่าเจ็ดชั่วโมงนี่เพื่อนๆไม่ต้องไปลุ้นกันแล้วล่ะ เจ็บปวดรวดร้าวเมื่อรู้ทั้งข่าวดินกับฟ้ามันตรงข้ามกัน มาเป็นเพลงเลย โอเคโอเคสำหรับวันนี้ก็ ไหนๆก็ไหนๆ ห้าสิบเก้าเพชรสามสิบเพชรอ๋อเพชรไม่พออีก พระเจ้าจอร์จมันกล้วยตากสองใบ อืม สำหรับอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไอ ดี ที่ผมทิ้งไว้มันเป็น ไอ ดี เก่าผมยังไงผมก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยเนาะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากแอดก็แอดที่คลิปเก่าของผมได้มีอยู่แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปนี้ยังไงผมก็จะลงให้อีกอันนึงนั่นแหละ ซึ่งผมก็รับเพื่อนรับทุกคนเป็นเพื่อนนะครับผมไม่ได้หยิ่งไม่ได้อะไรประมาณนั้น แค่ ผมก็แค่เออยังไงอะ เวลาเล่น เวลาเล่นของผมค่อนข้างน้อยนิดนึงโอเค โอเคสำหรับวันนี้ก็จบสั้นๆง่ายๆแค่นี้ก่อนนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยครับผมโอเคสำหรับวันนี้เราคงไม่ต้องสืบแล้วครับ อ่าสี่ชั่วโมงกับสามชั่วโมงไม่ต้องสืบเรื่องละ หวยแน่นอนโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับลาก่อย อย่าลืมกดไลค์นะครับ